ครับ เราจะมาแข่งกินมาม่าเผ็ดเกาหลี นี่ผมมีเมนูพิเศษนะครับ ไก่ย่างนะครับ เริ่ม
เฮ้ย
จะเผ็ดไหมนะ เดี๋ยวคนก่อนนะครับ
คนแล้วนะคะ คน เฮ้ย
อร่อยครับ เนื้อนุ่มมาก อร่อย
ออมสินมาถึงไก่ นี่รอเด้อ
อร่อยมากครับ เผ็ด เผ็ดนิดๆ เสริมไก่ย่างเข้าไปน่าจะอร่อย เผ็ด น่ากลัว
เออ น่ากลัวจริงเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว บ่เป็นหยัง มีน้ำแร่ มันมาก มันไง ยังไม่ออกอาการนะครับ ยังไม่ออกอาการ มันแบบซื่อๆ อยู่ อุ้ย อยากสุกอะ ทางนี้สุกแต่ข้างล่างบ่สุก เดี๋ยวต้องย่างใหม่
อ้ายกินนำแหน่
เดี๋ยว
กินด้วยสิพ่อใหญ่อาม เออ เถอะ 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 จ้ะ มีแต่เนื้อบ่สุกนะ
สุก อย่าไปว่าบ่สุกดิ
โอ้ย
เดี๋ยวว่ากินใหม่นะ
มันบ่สุกแล้ว มันสุกกินเบิดแล้ว
เดี๋ยวยังย่างไหม
เดี๋ยวย่างๆ ไหม
เออ กินแบบจังซี่โลด จุ
กินแบบเนื้อจุ เฮ็ดน้ำจิ้มจุ
อุ๊ย นี่น้ำจิ้ม เขากินมาม่านะครับ ไม่ใช่กินจุ เดี๋ยวย่างไหม ยิน มันมีแต่เนื้อบ่สุกเด้อ
ไอ้พริกค้างอย่างเงี้ย ไอ้มันสุก
ยังไม่ออกอาการเลย ก็จิบจิบอะครับ
ยังบ่ทันออกอาการเนาะ
ถ้ามาม่าเผ็ดที่สุดในโลกมันต้องเป็นกล่องสีดำ หนักลองอะ ไม่เผ็ดครับ จริง พูดจริงไม่เผ็ด ลองไปซื้อได้ครับตามร้านค้าของบ้านคุณเองนะครับ ห่อละ 10 บาทเอง
กำลังกิน กินกับต้มมาม่า
หากันเล่นอยู่นี่นะครับ
ครับ
เออ ไปหาน้องไปใส่เด้อ เอาดูเอาครับแค่ร้าน พ่อสิใกล้ไปส่งงานแล้ว พ่อสิรับแค่ร้านไปส่งเด้อลูก
เออ
ไก่ไม่ค่อยสุกค่ะ
อ้ายลงคลิปตั้งแต่อ้ายบ่มีเน็ตเลย
เดี๋ยวเปิดฮอตสปอตให้
หาซื้อ หาซื้อ
อร่อยมากค่ะ
อ่ะ เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วครับ
กันไกล ความกันไกล
โอ้ปวดท้องมาก ตักน้ำมาให้หน่อยสิ
ไม่มีการกินน้ำ ใครยอมแพ้ต้องกินน้ำนะ จะบอกไว้ให้ก่อน รู้ตรงนี้มันยังแดงอยู่นะ
แดงช้ำๆ
อย่าซ่อนนะ ตัวเจ็บ
ตอนนี้
ซ้อมแข่ง
มีคนนะ กำลังจะให้ผมช่วยกินนะ ไม่เป็นไรเราไม่ได้แข่งกันนะครับแค่บอกว่ามาลองมาม่าเผ็ดดู ถ้าคุณผู้ชมกดไลค์ให้เยอะๆผมจะเอามาม่าเผ็ดห่อใหญ่มานะครับ ห่อละ48 บาท ผมจะมาลองกินให้ดู ถ้าไลค์ถึง 1,000 ไลค์ผมจะจัดให้เลยนะครับ หมดครับหมดเกลี้ยงเลย ไม่ไหวแล้วครับกินน้ำก่อน กินให้เบิร์ดเตอร์สิ มีเนียมเลมีเนียมเล เผ็ด เผ็ดมาก เผ็ดอีหลีเหรอ
ใช่ ไม่อยาก
มึงก็นั่งกินดีๆหน่อยสิอีนี่ อ้าวมันเผ็ด
ก็คนเผ็ดอ่ะ ยังเผ็ดไม่หมดเย็ด
กินให้เบิดด้วย ไก่จะได้
มาแดงเลย
เออกินเลยว่าเป็นอย่างไร แห้งตับหมูสดๆหัวตับหมูสดๆจุ เรียกไปว่าเลยว่าเนื้อบ่สุกตัวสุก เนื้อสุกมาก
เนื้อสุกดีมากค่ะ
ซอสเกาหลีนะครับ เอ้ยเจ้าหมาน้อย
เราก็จะมาตักกินนะ
เอ้ย นี่นะครับ หมาผมบอกว่าขอกินหน่อยครับขอกินหน่อยครับ ขอกินหน่อยครับ ว่าไงเต๋อน้อย มันกินกับซอสเกาหลีเลย เฮ้ยว่าไงครับ
แล้วขอกินด้วยหน่อย ได้เลยค่ะ
อะไรครับทำไมเต๋อกินมาม่าเผ็ดเกาหลีได้
ตัดให้หน่อยนะ
เฮ้ยหมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีได้วะ เกินหมาผมชื่อว่ามอคค่านะครับทุกคน
มึงตัดให้ใครเนี่ย
หมาผมชื่อว่ามอคค่านะฮะ
มึงตัดให้กูบ่ มึงผู้หญิงหรือ
ราคาตัวละ ไม่รู้นะครับ พุดเดิ้ลผสมนะฮะ
ราคาตัวละ10,000ค่ะ
แหมอะไรเนี่ย
ใช่แล
จะมาข้อฉันกินเหรอเนี่ย
ว อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
เออห้องจะตัดเนื้ออีเต๋อกินก็ได้ตัว
ฮะ
มันกินดิบได้เลยว่ะเออ มันแบบกินเนื้อหมูเลยเบิดตู้เย็น มันล้างมาได้เลย มันให้กินไก่สดๆตัวกินหอดโคนกินหอดหยังเอา นึกเอา
หมา
หมาไม่ยิงมันบ่กัดไก่ หมาผู้ชายแต่มันให้
มันกินเห็บได้นะ มันโตมันนะมันคันแล้วมันก็กิน
อืม
มันกัดร้อนกับเขาปากนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
กินหมดแล้วเหรอ
กูบ่ให้มันทั้งโตโลด
เดี๋ยว
สิตัดอยู่ มันมีโอ้หมองสุกบักหลาย
ตัด ให้มันกิน ตัดให้มันกินโลดอาย
ไออาร์มยะ
ตัดให้มันกิน
น้องเต๋ออย่าเพิ่งใจร้อนนะ นี่จะได้กินเลยซอสกระปุยเผ็ดเผ็ด
อุ้ย
เพื่อน
โอ๊ย
ปิดหลังเลย
เต๋อเต๋อนี่
นี่มองนี่มันจะสุกบอน
อันไหน
มองแถวแถวนี่อุ้ยจะ
มึงมีแต่คำว่าอุ้ยจับ อี
มึงทำไมไม่กินนะอีนี่ น้องกินไปเลย น้องกินเบื้องอ่อน จิ้มน้ำจิ้มเลยนะ ข้าก็จะกินนะอีออม ยานกูเป็นเสียงว่ะ กินโลดออม
กูกินได้หมองมันสุก เอาเกือบไม่สุกเฮ้ย
นั่งนี่ โอ้
นี่แหละนะ
นั่งล่าง
สุนัขของเราเนี่ยค่ะ
สากทำโอสุกบาทเสมอ
กูอยาก
สุนัขของเราเนี่ยคือพูดง่ายมากเขาไม่พูดยาก คือ แม่ซื้อมาแม่บอกว่าตัวละ10,000ตัวละ
ว่าครับ
ใช่
แสน ตัวละ100,000
ตัวละล้านหนึ่ง
มันก็พูดว่าไปตัวละ 3-4 พันเอง
เอานี่มันพูดบ้านะ
อีหลีเดี๋ยวมันต่ำ3-4 พัน
ใครจะเว่าล้าวเอาไทย เห็นบอออกคลิป
ว่าอีสานหรือว่าไทยดีวะ
ปาดมันคือสิตัดจอนไง
เราเป็นคนอีสานเราเป็นคนอุบล
ใช่ไหมครับ
เราเป็นคนอุบลนะ
นี่คือให้สุนัขของเรานะคะ
ถ้ามาหาก็มาหาที่บ้านบ้านขออำเภอเขืองในจังหวัดอุบลนะครับ
ลากสถานี
เอ้ย อุ้ยอีตัวแซ่บ
ใครอยู่จังหวัดขอนแก่นมาบ้าง กดไลค์ให้ด้วย
เออเอารถมาจังหวัด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe
ด้วยครับ บ๊ายบาย ผมเผ็ด
โอ๊ยโทษ